สำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านและคอนโดกันอยู่นะคะ ห้ามพลาดงานนี้เลยค่ะ บ้านและคอนโดในเครือศุภาลัยนั่นเองนะคะ เราจัดกันที่บิ๊กซีคลองแหค่ะ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบสอง กันยายนนี้ มาเจอกันได้เลยนะคะ ในงานคุณจะได้พบกับบ้านโครงการไหนบ้างนั้นตามมาเลยค่ะ ทาวน์โฮมศุภสรจะมีอยู่ทั้งหมด สอง โครงการนะคะ จะอยู่ในปาล์มสปริงไบรท์สนามบิน และปาล์มสปริงเบลล่าคลองแห บ้านแฝดสุภชานนท์สไตล์แบบ modern tropical ในโครงการปาล์มสปริงเบลล่าคลองแห สำหรับท่านใดที่อยากจะได้บ้านเดี่ยวหลังใหญ่นะคะ เรามีโครงการศุภาลัยพรีมาวิลล่าโซนควนลังค่ะ ในโครงการจะเป็นบ้านหรู มีให้เลือกกันถึง เก้า แบบ และแน่นอนค่ะ เรายังมีโซนทำเลคุณภาพอีกหลากหลายโซนนะคะ ที่อยากจะให้ทุกท่านได้เข้ามาชมกันกับแบบบ้านสวยๆนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ในงานของเราก็ยังมีคอนโดคุณภาพ ให้ทุกท่านได้มาจับจองเป็นเจ้าของกันด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ City Resort พาสว่างค่ะ และคอนโดอาเซียนซิตี้กาญจนวนิชนั่นเองค่ะ ในงานนี้นะคะ เรามีโปรเลือกยังไงก็ใช่ค่ะสำหรับท่านใดที่จองบ้านและคอนโดกับเราที่บูธภายในงานนี้นะคะ ท่านจะได้รับฟรีไปเลยค่ะ เช็คของขวัญมูลค่าถึง ห้าหมื่น บาท และฟรีค่าใช้จ่ายในวันโอนด้วยนะคะ รีบมาจองกันได้เลยค่ะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้นะคะ ส่วนท่านใดค่ะที่มาลงทะเบียนเข้าร่วมงานกับเรา และเข้าไปเยี่ยมชมโครงการไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือคอนโดโครงการไหนก็ได้ รับฟรีกันด้วยเลยนะคะบัตรสตาร์บัคมูลค่า สองร้อย บาท มีจำนวนจำกัดนะ รีบมากันค่ะที่บิ๊กซีคลองแหนะคะ